สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 6 นะคะ วันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 มื้อนี้สาวญ้อพา FC ทุกท่านนะคะ มาหาเห็ดจ้า มากับน้องดำกับน้องแมว มาพ้อกันอยู่ภูพี่น้องมื้อนี้ค่ะ เพิ่นสิพาไปหาเห็ดหมู่ เห็ดก่อ เห็ดนาแลพี่น้อง นี่ ไปจ้า เดินกัน
ได้ละเด้อ
ว้าว เห็ดไข่บะ
เห็ดไข่ไม่รู้
เห็ดไข่ไม่รู้ เราเก็บเอา
แม่ลูก
ละโงกน้อยเหลืองจ้า พี่น้อง จ้า จ้า โอ้ อ้าว นี่เด้ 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 เห็ดนาแลนามองพี่น้อง นี่ สะอันนี้ใบตองเนี่ยค่ะ นี่ นี่ ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ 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 มีแต่ดอกจุ่มๆ เลยมื้อนี้ นี่ ดอกน้อยๆ ส่ำนี้นะพอดีแซ่บพี่น้องนี่ ตัดขา ป้า เสียงหายใจพี่น้อง เห็ดนาแล สองดอกจ้า พี่น้อง พอได้เก็บอยู่จ้า จ้า หมู่นี้ พี่น้อง นี่ สาวญ้อสิได้ตัด เอาแบบนี้เลยเด้อจ้าเด้อ นี่ พี่น้อง นี่จ้า นี่ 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 เออ นี่จ้า พอดีดอกจุ่มๆ พอดีแกงพี่น้อง พอดีแกงเลย นี่ นี่ดอกนี้ พอดีแกง พอดีแกงเลย จ้ะ ใบตองปก โอ้ นี่ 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 ดอกนี้พี่น้อง นี่ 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 สองดอก สามดอกจ้า ฉลาม โอ้ ยังแข็งอยู่ นี่ ยังแข็งอยู่เลยจ้า ว้าว นี่ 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 โอ้ บังพอดีเลย นี่พี่น้อง ว้าว เห็นไหมได้ ว้าว เห็ดแดงสองดอกพี่น้อง นี่ ว้าย พี่น้อง สาวญ้อบ่เคยพ้อจักเทื่อ นี่ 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 โอ้ โอ้ย สาวญ้อบ่เคยพ้อจักเทื่อ พี่น้อง ได้สองดอก อุ้ย เคยเห็นแต่ในเขาถ่ายให้ดู ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เคยเห็นแต่ในคลิปของคนอื่นพี่น้อง สาวญ้อได้เห็ดสองดอกพี่น้อง อุ้ย หมานจ้า หมาน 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 โอ้ย อีกหนึ่งดอกพี่น้อง นี่ นี่ อยู่ตามโขดหินนี่ปะ เดี๋ยวนะพี่น้องนะ หนึ่งดอกจ้า นี่จ้า พี่น้อง นี่ เห็ดละโงกหนึ่งดอก นี่จ้า มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง นี่ นี่ มีแต่ดอกงามๆ นี่ ดอกงามๆ แข็งๆ เลย ดอกงามๆ แข็งๆ จ้า ไหน เห็นดอกนี้ ดอกจูม พอดีน้อยๆ พอดีเป็นตาแพง ปูนนะ นี่ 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 พี่น้อง นี่ โอ้ พี่น้อง นี่ โอ้ กำลังงามๆ จ้า นี่ เรียงเป็นตับอยู่พี่น้อง โอ้ เรียงกันเป็นตับเลย นี่ จ้า นี่จ้า นี่จ้า จ้า นี่ โอ้ย นี่ เรียงกันเป็นตับเป็นตับอยู่เลย นี่ พี่น้อง วันนี้หาเห็ดเด้อจ้า วันนี้หาเห็ดเด้อ นี่ คลิปหาเห็ดมันๆ เลยจ้า วันนี้ ทุกคน เห็นไหม ออกเป็นหมู่เลยจ้านี่ เป็นโพนเลยจ้า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้พี่น้อง นี่
ป้า แต่เก้าเหล่านี่คือลึกอีหลีเฮ็ด ปีนี้ละข้ามมาแล้ววงเวียงเลย
คนหลายก็เห็ด
นี่น้อยๆ นี่ก็เข้าไปแท้
เป็นไงครับ
สองดอก สองดอก
หมานอยู่จ้า มื้อนี้หมานอยู่จ้า
เห็ดอะไรเนี่ย
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เพิ่นพ้ออีกแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เข้าแน่ก็เอา
หมานจ้า หมานจ้า สวยๆ เอาเมือนึ่งจ้า
นะ เพื่ออยากเอามาหาเอาเด้อจ้า
เอาเมือนึ่งจ้า พี่น้อง ได้เต็มตาเต็มอย่างคู่คนจ้ะ มื้อนี้หมาน หมาน หมานพี่น้อง นี่ แต่น้องเห็นดอกมะอึ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งไปเยี่ยมกระตาเพิ่น พี่น้อง เบิ่งนู้นสาวย้อยสะอ่อน ดอกเห็ดอันนี้
โอ้ มากับอีแม่สายบุญบ่ เหลือกระยังละ สิลบระเบิดซะ เขาว่ากระดกกระเดี้ยป่านนี้
โอ้ ป้า ไปลบคืนไปทางเก้าผู้เฮ้ย แล้วก็ลบเมือ ป้า คุณพี่คือหมานแท้คุณพี่ มาแต่เช้าพุ้นบ่จ๊ะ
จ้า
ป้ากะอย่างเพิ่นบักใหญ่พี่น้องผู้ โอ้ย เจ้าเพิ่นคือว่าหมานแท้
มาแต่เช้าเนาะ มาแต่ 6 โมงเช้า
มาแต่ 6 โมงเช้า จ้า เฮาผัดมาแต่ 9 นาฬิกา เฮาผัด <laughs> เบิ่งนู่นนี่ เงานี่
ข้อยเก็บให้เขาเลยเด้ ข้อยเอาเห็ดเกาะดินบ้านเฮานี่
แลเห็ดเดียวแล้วพู
ตายอย่างละข้างละเบยเบ้เอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ค่อยมาเก็บให้เขา
หนึ่ง สอง สาม ชูนิ้วหน่อย ชูนิ้วหน่อย นี่ ไป วันนี้ขอบคุณครับผม จ้า มันๆ เด้อ จ้า จ้า
ไปเลย ไปทางเขาแล้วก็ทาง
เก็บนะ ว้าว โอ้ย ปั่นเดี๋ยวกินได้คนละครึ่ง หมานอีกแล้วจ้า เห็ดนาแล นี่ หมาน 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 นึ่งจ้ำแจ่วค่ะพี่น้อง นึ่ง นึ่ง
เห็ดกอ
เห็ดกอกินได้มันบ่
กินได้
นี่เห็ดกอใหญ่นะพี่น้อง ไปจ้า ว้าว ตึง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  ได้เห็ดเผิ้งสาด พี่น้อง ลายกึกซึกอยู่นี่ ป้า งอยกบปกอยู่ในอันนั้นเลย นี่ อ่ะ มันอยู่ในกกไม้บ่ เห็ดเผิ้งสาดบ่ โอ้ นี่นี่นี่พี่น้อง ได้หนึ่งดอก โอ้ ฮะ แต่เก่ามีเพื่อนเด้เนาะ บ่มี เดี๋ยวแป๊บเดียว
เดี๋ยว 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 คราวนึง เก็บเห็ดให้ใหม่ก่อน ไปแบบนี้
สปอนเซอร์ผู้ใจดีเก็บเห็ดให้แล้ว <laughs> ผู้สนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนพี่น้อง เบิ่งเด้อ เต็มกระยังอะยะบาดนี้ เอาน้องแมวเห็ดอะไรจ้าลูก เห็ดอะไรไปจ้า ไปจ้า เพิ่นเห็นไข่เห็ดละโงกอะค่ะ แม่นะ ป้า หมู่นึง หมู่นึง เดี๋ยว มาอยู่ข้างหน้า มาอยู่ข้างหน้า อ้าว เริ่ม โอ้ย พี่น้องหมู่นี่ ป๊าด สะออน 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 เห็นอยู่บ่ในก้นกระยาง
เห็น
เฮาพร้าวเนาะ มื้อเช้านี่เนาะ แม่น บ่ได้เห็นมึงนี่
เฒ่าเฮาบ่เอา
ไม่เอาเหรอเฒ่านี่ ตอนที่แรกเด้อจ้ะ
แอวสิขาดแล้วตอนนี้
แอวสิขาด หิวข้าว หิวเอามันค่ะ น่ารักอยู่เด้
แต่ว่าเลอะแข็งอยู่
เออ นางแข็งอยู่ค่ะเนี่ย โอเค จ้า มีการเลือกอีก
ตามภาษาเฮ็ดเด้อ โอ้ย เฮ็ด
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ คักอีหลีมื้อนี้สะใจมากเลยพี่น้อง สะใจ สะใจ อยากให้อันมาเก็บเห็ดละโงกนำเด้เนาะ เห็ดละโงกหาผัดบ่ถึกมื้อหยุด เอ้า เห็ดดินเห็ดอันหน้าแลหน้ามองกะม่วนคือกันจ้า ม่วนม่วนคือกันจ้า ไปพี่น้อง เลาะเมือบัดนี้ เลาะเมือจ้า มื้อใหม่จั่งมาใหม่
ออกไปเรื่อยๆ
มื้ออื่นจั่งมาใหม่เนาะ มื้ออื่นจั่งมาใหม่พี่น้อง มื้อนี้เมือหากินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว ไปพี่น้อง ไปให้น้องแวว น้องแมวเลย หนูแมวเลย ของเอ้ยนะมันเต็มกระหยังแล้วนะ
เต็มแล้ว
มาอวดเห็ดเดี๋ยวสักก่อน มาเบิ่งนู่นของเพิ่นค่ะ
สิมาอวด บ่อวดนำ
ยับมา ยับมา
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์รายใหญ่ของเฮา นี่พี่น้อง นี่ของสาวญ้อ อันนี้ของสปอนเซอร์ เพิ่นคัดเอาแต่เห็ดงามๆ เพิ่นค่ะ อันนี้ของน้องแมว จ้า
ไปเมือบัดนี้
มาฮอดตอนนี้ก็สิได้ปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิได้พาเดี๋ยวเมือแล้วจ้า 5 โมงแล้ว 5 โมงสิเที่ยงแล้วจ้าพี่น้อง จ้า
ได้เนาะ น้ำมูนี่จ้ะ
เจอกันคลิปหน้านะจ้า วันนี้ก็ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย พี่น้อง FC ทุกคนค่ะ